อาการปวดต่างๆที่เกิดขึ้นหลังจากการออกกำลังกาย มักจะมาจากการออกกำลังกายที่มากเกินไปหรือผิดท่า การปวดบ่าหรือคอ รักษาได้ด้วยการประคบร้อน เพื่อทำให้ระบบไหลเวียนของเลือดสะดวกขึ้น และลดการตึงของกล้ามเนื้อค่ะ
อาการปวดคอและบ่าจากการออกกำลังกายนั้น พบได้บ่อยในการเล่นกีฬาที่ต้องยกแขนและเกร็งคอเป็นเวลานานๆค่ะ เอียงและหมุนคอซ้ำๆ ทำให้เกิดการอักเสบของกล้ามเนื้อในลักษณะตึงตัว แข็งเป็นก้อน เช่น ว่ายน้ำ ยิงปืน ยกน้ำหนัก กอล์ฟ เป็นต้นค่ะ รักษาโดยการประคบร้อนต่อเนื่อง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาที เพื่อให้เลือดไหลเวียนสะดวก ร่วมกับการยืดเหยียดกล้ามเนื้อ เพื่อให้อาการตึงตัวของกล้ามเนื้อลดลง